อุ๊ยเห็นนะ ณเดชน์ คุกิมิยะ มือไวเวอร์ หลังเห็นโพสต์หวานจากสาวญาญ่า ถึงตัวไกลแต่ใจไม่เคยห่างกันจริงๆ มีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนกันตลอดเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รัก NY พระเอก ณเดชน์ คุกิมิยะ และนางเอกสาว ญาญ่า อุรัสยา ที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งตกเป็นประเด็นข่าวซุบซิบ คู่รักซุ่มซื้อเรือนหอกว่า 60 ล้านบาท แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิก เมื่อมีการออกมาชี้แจงแล้วว่า ซื้อบ้านจริง แต่ไม่ใช่เรือนหอ เป็นบ้านของครอบครัวเท่านั้น และล่าสุดก็ตอกย้ำความหวานเบาๆกรุบกริบ เมื่อสาวญาญ่านั้นมาอวดรูปสวยๆทักทายแฟนคลับ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า คิดถึงทุกคนจังเลย แม้งานนี้พี่แบร์รี่จะไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน แต่พี่เขาตามมาส่องตามมากดไลค์แบบเงียบๆเด้อค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ